ต้องจับตาทันทีนะฮะหลังจากมีการจัดงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม เมื่อวานนี้แถวสยามนะครับแล้วคนที่ไปร่วมงานร่วมขบวนพาเหรดเนี่ยไปทำผลงานทำธีสิสของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรพังเสียหายแล้วก็ยังทิ้งขยะเกลื่อนกลาดด้วยล่าสุดทางผู้จัดออกมาขอโทษแล้วครับ นี่เป็นภาพที่โพสต์โดยนักศึกษาภาควิชาออกแบบเครื่องประดับคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับที่จัดนิทรรศการแสดงผลงานที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่คนที่ไปร่วมงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขารวมตัวตั้งขบวนเพื่อจะเดินจากหอศิลป์ไปสยามแล้วก็ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
งานเมื่อวานเนี่ยมีคนไปร่วมงานเป็นจำนวนมากคือนักศึกษาคนนี้เนี่ยเขาก็เล่าบอกว่าผลงานศิลปะของตนและเพื่อนๆเนี่ย
อืม
คือกว่าจะทำกว่าจะออกแบบออกมาแล้วการที่ไปวางที่หอศิลป์ไปตั้งโชว์เนี่ยไม่ได้ไปวางฟรีๆนะ
ค่ะ
ต้องจ่ายตังค์เอาไปวางคือเหมือนซื้อพื้นที่เช่าพื้นที่อ่ะ
อืม
แต่สุดท้ายเจอภาพแบบนี้คุณผู้ชม
โหปวดใจนะ
คือคนที่ไปร่วมงานเนี่ยเขาตั้งโต๊ะเอาไว้ใช่ไหมติดป้ายเอาไว้เอาขยะเอาแก้วน้ำที่กินแล้วมาวางทิ้งเนี่ยกล่องนมเปรี้ยวเนี่ยโยนทิ้งไว้ข้างใต้โต๊ะเขาแบบเนี้ย
ค่ะ
นี่
มีแก้วน้ำวางตรงนี้ด้วยนะคะ บนชิ้นงานศิลปะแล้วอีกภาพเนี่ย
เออ
โอ้โห เนี่ยปวดใจอะ
นี่ อันนี้พังเลย
ชิ้นงานเสียหาย
น่าจะทำตกหรือเปล่าไม่ทราบอันนี้ของที่เขาวางไว้อยู่ด้านบนไว้อยู่บนโต๊ะก็มีคนไปชนร่วงลงมาส่วนนี้
มีซ่อมด้วย
ซ่อมมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็ไปวางบนโต๊ะของเขา
อ๋อ
นะครับส่วนอันนี้มีคนเอาของไปวางกองไว้ใต้ผลงานคือตรงนี้จริงๆมันเป็นนิทรรศการอ่ะมันต้องเอาไว้ตั้งโชว์คุณเอาของคุณเนี่ยเอาป้ายอะไรเงี้ยไปวางยัดไว้อยู่ข้างใต้อันนี้ทำหล่นอีกคือมีเยอะมากครับคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่ไปที่หอศิลป์ก็เยอะนี่โต๊ะเดิมนะคุณเว้นปลายตอนแรกมีแก้วน้ำเก็บแก้วน้ำไปมีขวดอีกดู
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีขวดด้วย อืม
เนี่ยทางนักศึกษาเขาก็บอกว่า มันไม่ไหวจริงๆนะ
อืม
เออเขาบอกว่าคุณจะมาเดินขบวนมารวมตัวเรียกร้องอะไรก็เรื่องของคุณคุณทำได้แต่อย่ามาทำให้ผลงานเสียหายแบบนี้เพราะมันเสียความรู้สึกมากแล้วก็จับมือใครดมไม่ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเพราะว่าคนมันเยอะจริงๆล่าสุดนะครับทางคณะผู้จัดงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสามออกมาชี้แจงแล้ว
ค่ะ อืม ซึ่งเรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยว่าผู้จัดงานเนี่ยเขาก็ เห็นใจนะ แล้วก็เตรียมที่จะหาแนวทางในการป้องกันนะคะ คือล่าสุดก็มีการพูดขึ้นมาเหมือนกันทางบริษัทนฤมิตไพรจำกัด ออกมาขออภัยต่อกรณีที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาที่จัดแสดงผลงานและขอแสดงความรับผิดชอบต่อทีมนักศึกษาที่จัดแสดงผลงาน โดยได้ทำการสื่อสารและขอเข้าพบเพื่อหาทางแก้ไขเยียวยาร่วมกันนะคะ ทั้งมีการนำข้อเสนอจากทีมนักศึกษาเนี่ยไปประสานกับทางผู้จัดงานด้วย เพื่อหาทางออกในระยะยาว ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทางผู้จัดบอกว่าถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ
อืม
ที่จะนำไปถอดบทเรียนนะคะ เพื่อให้อนาคตเนี่ยจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกค่ะ
ครับ